สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ วิไลพาเพลินก็พาเพื่อนๆมากราบสักการะเกจิดังนะครับ คือหลวงปู่แพ้วนะครับ วัดลาดโรงหนังหรือวัดลาดบำรุง อยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้วิไลก็จะจุดธูปเสี่ยงโชคเป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้วิไลก็อยู่ที่วัดลาดบำรุงหรือวัดลาดโรงหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันนะครับ เพื่อนๆครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้แดดจ้าหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ จุดนี้คือทางเข้าวิหารนะครับ วิหารอายุยืน ของหลวงปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพระวิหารข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราออกไปชมข้างนอกนะครับ ครับตรงนี้คือเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยววิไลจะขอพรเสี่ยงโชคเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะจุดธูปเสี่ยงโชคนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับธูปครับธูปเสี่ยงโชคนะครับ เดี๋ยววิไลจะ ขออนุญาตขอพรจุดธูปเสี่ยงโชคก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูตัวเลขกันนะครับ สาธุข้าแต่ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณที่ศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้วันนี้วิไล อาเพลินก็ขออนุญาตจุดธูปเสี่ยงโชคเป็นแนวทางให้เพื่อนสมาชิกเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นี่นะครับขอให้ ออก3ตัวตรงนะครับงวดนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยววิไลก็จะขอล้วงไหเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ต่อหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่วัดราชบำรุงเนี่ยนะครับ งวดวันที่ 16 นะครับกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ตัวแรกเป็นเลข2นะครับเพื่อนๆครับแต่ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ตัวที่2เป็นเลข9ครับ ตัวที่3ครับ ตัวที่สามเป็นเลข4ครับ294นะครับเพื่อนๆงวดวันที่16 กุมภาพันธ์ 2569นี่นะครับ294เดี๋ยวเราค่อยมาดูเลขธูปกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ
ที่มันซื้อไม่เป็นตีนอ่ะ
นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ เกจิหลวงปู่แพ้ว กันนะครับเป็นสังขารท่านอยู่ณที่แห่งนี้นะครับ กราบไหว้สักการะสังขารท่านขอพรได้นะครับเพื่อนๆครับเข้ามาก็กราบขอพรได้เลยนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับรบกวนว่า
เรียนเชิญนะครับร่วมบุญเข้าผ้าบังสุกุลกับสวดรูปแล้วแต่กำลังศรัทธาได้เลยนะครับ
สิริสังขารหลวงปู่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆขอพรได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยววิไลขออนุญาตกราบขอพรท่านก่อนนะครับ นี่คือสิริ สังขารท่านหลวงปู่เกจิดังนะครับขอพรกันได้เลยนะครับเพื่อนๆสังขารท่านอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆผ่านมาก็มากราบขอพรท่านได้เลยนะครับ อยู่ที่วัดราชบำรุงนะครับหรือวัดราชปานันนะครับ อำเภอกำแพงแสนนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับวันนี้วิไลก็จะพาเพื่อน มาดูเลขธูปกันนะครับเลขธูปที่จุดไว้ต่อหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ขอพรงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะครับเพื่อนๆ จะเป็นเลขอะไรแต่วิไลจับได้ จับปิงปองได้ 294 นะครับที่ตอนที่จับได้นะครับ แต่เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับตรงกันไหมครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็น084นะครับเพื่อนๆ084งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569เนี่ยนะครับ084นะครับต่อหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ขอให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณจงดลบันดาลให้ออกงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยนะครับ ที่วิไล ได้จับเลข ไหปิงปองได้ 294 แต่เลขจุดธูปได้ 084 รู้สึกเลข 84 ก็ออกไปแล้วนะครับ อาจจะออกอีกก็ได้นะครับเพื่อนๆ เลขจุดธูปได้ 084 นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ 084 นะครับ ครับวิไลก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับขอมีโชคมีลาภเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ทุกคนนะครับตามที่วิไลได้เป็นแนวทางให้นะครับ ขอให้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าที่วัด ราชบำรุงเน่จงดลบันดาลให้เพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามช่องของวิไลพาเพลิน ให้โชคดีทุกคนนะครับเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เลข ที่วิไลพาเพลินจับได้คือ จับเลขปิงปองได้ 294 จุดธูปเสี่ยงโชค ได้ 084 นะครับ เลขก็ใกล้เคียงกันเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ในวิไลก็ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แก่วิไลพาเพลินด้วยนะครับขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ